สวัสดีครับ กลับมาเจอผมอีกแล้วนะฮะมะยูสคาร์นั่นเองนะฮะแน่นอนที่สุดมาเจอผมจะเจอรถเข้าใหม่นะครับวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้นะฮะเป็นรถนะครับ เป็นรถยอดฮิตประจำสัปดาห์แล้วกันนะฮะ คันนี้รถสวยมากนะครับใครที่กำลังมองหารถกระบะ4ประตูนะเกียร์แมนนวลนะฮะคันหนึ่งไว้ใช้งานนะครับผมขอแนะนำคันนี้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นตัว Isuzu นะครับ All New D-Max นะครับ 1.9Z Double Cab Stealth นะครับ เกียร์แมนนวลปี 2019 นะครับ body โครงสร้างนะครับ ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะเครื่องยนต์นะฮะคันนี้สวยจัดเลยนะฮะสภาพนางฟ้าเลยใครได้ไปนะฮะคือไม่ผิดหวังเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นะฮะเลขไมล์หลักหมื่นด้วยนะครับ ใครที่สนใจหรือว่ากำลังหาอยู่สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย ที่เบอร์ 084 384 8404 หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับนะแต่ก่อนที่เราจะไปชมนะฮะรบกวนนะครับ คุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าเจ้าตัว Stealth คันนี้น่าสนใจไง บอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วก็ตัว Stealth เนี่ยมันเป็นรถกระบะรุ่นพิเศษด้วยนะครับนะผลิตมาแค่ 2 สีเท่านั้นเองนะครับ นะเริ่มผลิตตั้งแต่ปี 2018 นะครับ นะฮะมีทั้ง 4 ประตูมีทั้ง cab มีทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ manual เครื่องยนต์ 1.9 แล้วก็ 3.0 นะครับสำหรับคันนี้นะ ผมเปิดขายที่ 500,000 นะครับ 39,000 เท่านั้นเองนะฮะเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับ นะฮะใครที่สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะได้เลยที่เบอร์ 084 384 8404 หรือว่า add ไลน์นะครับเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้ที่เสรีไทย 64 ท้ายซอยนะครับเปิดทุกวันเวลา 9 โมงถึง6โมงเย็นนะครับนะอ่ะตัวนี้จะได้เป็นตัวเครื่องดีเซลนะฮะ 1.9 150 แรงม้า เป็นตัวเครื่อง DDI Blue Power นะครับ นะ Stealth โฉมด้านหน้าคือนะฮะแน่นอนนะหล่ออยู่แล้วนะครับนะมาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ นะไฟต่ำไฟสูงเนี่ยอยู่ในหลอดเดียวกันเลยเป็นหลอดลูกแก้วนะ มี daytime running light นะฮะกระจังหน้านะครับจะเป็นสีดำตัดกับสีเทาสีบรอนซ์นะครับมีสเกิร์ตมาให้รอบคันนะฮะ หล่อจริงนะฮะผมบอกได้เลยว่าหล่อจริง Stealth นะครับนะกระจังหน้าจะได้เป็นสีดำ piano black นะครับมีโลโก้ Isuzu ติดมาให้นะครับนะเส้นสายด้านข้างนะฮะ ไม่มีรอยเบียดไม่มีนะครับรอยลักยิ้มนะฮะเส้นสายนี่แบบสวยๆเลย นะฮะเห็นไหมสวยๆเลยได้เป็นสีขาวมุกด้วยนะครับเดี๋ยวป้ายทะเบียนนะเราโอนย้ายเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพให้นะฮะ นะครับดูเลยนะครับ สวยๆ คันนี้นะครับได้เป็นล้อแม็กสี two-tone นะครับล้อแม็กขอบ 18 นะ ยาง Bridgestone นะครับนะ ยาง Bridgestone นะครับ ในส่วนตัวยางนี่เราเปลี่ยนให้นะครับนะเราเปลี่ยนให้ยางนะครับยางเสื่อมสภาพแล้วนะครับปี 2019 มากับตัวรถเลยนะครับล้อแม็กแทบไม่มีริ้วรอยเลยนะครับลูกค้าดิสเบรกนะครับนะมีโลโก้ไฮไรเดอร์อยู่ข้างนี้นะครับกระจกนะครับเป็นกระจกหูช้างสี ดำด้านแล้วก็ตัวนี้นะฮะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวนะครับติดในส่วนของตัวคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ฟิล์มนะฮะเราติดมาให้เรียบร้อยแล้วดูทรงสีตัวรถนะฮะไม่มีผิดเพี้ยนเลย สวยมากนะฮะสวยมากตัวนี้นะครับ นะสีบางๆเลย นะสีบางๆเลยแล้วก็นะครับ นะ sealer ต่างๆนะครับเม็ดอาร์ตข้างประตูนะฮะเดิมๆนะครับน็อตไม่มีขยับ โลโก้ Stealth นะฮะมีอันนี้คือมาจากโรงงานเลยนะ แผงประตูจะได้เป็น2สี two-tone แบบนี้นะครับนะนี่อันนี้คือน็อตประตูด้านข้าง แบบนี้เลยนะครับตัวตะเข็บเม็ดอาร์ตล่ะเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ นี่เลยนะครับ เดิมๆของเรารับประกันอยู่แล้ว body โครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะน็อตแก้มนะครับ นะภายในจะได้เป็นเบาะ ผ้านะครับนะ 1.9 Z จะเป็นเบาะผ้านะฮะถ้าเป็น Z p e t i v จะเป็นเบาะหนังไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับ นะมีจอมีกล้องถอยหลังแอร์ manual นะฮะเกียร์ manual 6 speed นะครับ นะ หลังคาจะเป็นสีดำมีลำโพงไร้ surround มาให้นะครับนะอ่ะมาดูด้านท้ายกัน ด้านท้ายนะครับเบาะเบิดต่างๆนะฮะสวยๆเลย นั่งได้3คนนะฮะ นี่นะครับ คือรถคันนี้สวยกลิ่นหอมมากด้านในนะครับพวงมาลัย multi นะยังไม่มี cruise control มาให้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านท้าย แคสซีนะครับ นี่นะฮะนี่ทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่ไฟท้ายนะครับก็เป็น LED นะไฟเบรกไฟหรี่เป็น LED นะครับมีกล้องถอยหลังโลโก้ต่างๆอยู่ครบเลย นะโลโก้อยู่ครบเลยนะครับนะ แล้วก็ liner นะฮะแทบไม่มีริ้วรอยนะครับแทบไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ นะท้ายกระบะนะครับ ให้ดูนะครับ sealer ต่างๆนะครับน็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับตะคงตะเข็บเม็ดอาร์ตเดิมๆนะมาดูได้เลยนะฮะมาดูได้เลยอ่ะมาดูช่วงล่าง นะครับช่วงล่างก็เดิมๆนะฮะ นี่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูนะครับ ด้านในหน่อยนะครับนะ นี่ฝั่งคนขับ central lock กระจกไฟฟ้านะครับกระจกด้านข้างเนี่ยปรับไฟฟ้าแต่พับแบบ manual นะ กุญแจรีโมทนะครับ นี่นะครับ เรือนไมล์จะเป็นแบบนี้ นะฮะเป็นแบบเรือนแสง ตรงกลางเป็นดิจิตอลนะครับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 65,000 นะฮะ 65,000 นะผมเปิดขายที่539เท่านั้นเองถ้าลูกค้ามาหน้าร้านอยู่ที่565นะครับ นะรถมือเดียวด้วย นะครับ ดูนะฮะ ด้านในอย่างสวยเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันหน่อย นะไปดูห้องเครื่องกันหน่อย นี่นะครับห้องเครื่องว้าวมากนะน็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับเลย เห็นไหมแก้ม นะครับคางนงคางหน้าต่าง คือรถสตาร์ทแบบชึ่งเดียวเลยนะฮะแผ่นพงแผ่นเพจเห็นไหม นะครับดูสติ๊กเกอร์จากโรงงานอยู่ครบ นี่เลยอันนี้คือเดิมๆนะฮะ นะครับใครที่สนใจหรือว่ากำลังหารุ่นนี้อยู่นะครับ ผมมีอยู่2คันนะสีขาวทั้งสองเลย นะโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ 084 384 8404 หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ นะกับตัว Stealth คันนี้นะครับเป็นตัวเครื่องดีเซล 1.9 นะครับ150 แรงม้านะครับปี 2019 นะครับ 539,000 เครดิตดีฟรีดาวน์นะฮะดอกเบี้ยพิเศษก็ได้นะฮะเริ่มต้นอยู่ที่ 2.09 นะครับนะ7 ปี 4.49 นะครับนะลูกค้าถ้าติดแบล็คลิสต์ก็ออกได้นะแค่ลูกค้ามีนะครับงบดาว 20-30% มีคนค้ำที่เป็นเจ้าบ้านนะครับเป็นพนักงานบริษัทปกติเลยนะครับนะจะติดแล้วยังไม่ปิดก็ออกได้นะครับก็ลองโทรมาคุยปรึกษาเงื่อนไขก่อนนะมีเงินดาวพี่ก็ได้ใช้รถนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันก่อนจากการอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของมะยูสคาร์ด้วยนะฮะเดี๋ยวมาชมว่าคลิปหน้าผมจะมารีวิวรถรุ่นไหนต่อสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ